ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำขาหมูต้มน้ำปลากันนะคะ อ่า อันดับแรกที่ใส่ก็คือใบเตยรองก้นหม้อ ผักชีทั้งต้น แล้วก็นี่คือขาหมู ใส่ไปทั้งชิ้นนี้เลย พอดีที่ร้านค้าเขามีกระดูกเหลือแค่นี้ก็ ใส่ไปเลย น้ำตาลปี๊บ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะอยู่ที่เราชอบรสชาติ หวานมากหวานน้อย อันนี้ยายเขาไม่ชอบหวานมาก ป้าก็จะใส่ไม่เยอะประมาณนี้ เดี๋ยวไปชิมอีกทีหนึ่งว่า ถ้าหวานน้อยไปก็ค่อยเติมทีหลังเอา เสร็จแล้วก็น้ำปลา น้ำตาลปี๊บอาจจะดูแห้งๆหน่อยป้าใส่ตู้เย็นไว้นะคะหนีมด น้ำปลาประมาณ สองถึงสาม ทัพพี แค่นี้ก่อน ผง ผงรสดี ซีอิ๊วหวาน ทุกอย่างไม่มีสูตรตายตัวนะคะ แค่ให้ชิมรสชาติที่เราชอบพอ เติมน้ำ สูตรมีแค่นี้เองนะคะ แต่อร่อยมากขอบอก เดี๋ยวยกขึ้นตั้งไฟ เราใช้ไฟแรงนะคะ เดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อน เดี๋ยวพอเดือดก็ต้องคอยดู เดี๋ยวล้นหม้อ เดี๋ยวเราจะใส่ไข่ด้วย ตอนนี้กำลังต้มไข่ เพราะว่ายายเขาชอบ เดี๋ยวเรามาดูตอนสุกกันนะจ๊ะ เรามาใส่ไข่ ชิมรสชาติ รสชาติชิมเอานะคะ เรารู้แค่ใส่อะไรบ้างก็พอ รู้สึกว่าจะ หอยเค็มนิดนึงก็ เติมน้ำปลาไป
มีมา นิมนต์มาสวด วัดพระเจนานุปทาน จำนวน ยี่สิบกว่ารูป เป็นยี่สิบห้ารูปในส่วนนี้ เราจะได้ เรียนเชิญโยมแม่เข้า เพื่อถวายปัจจัยเข้าประเคน อีกส่วนหนึ่งก็คือ จะได้เรียนเชิญโยม เข้าสาธุชนกัน เข้าประเคนแก่พระสงฆ์จำนวน เจ็ดสิบรูป พระสงฆ์สวดทักษิณา เครื่องสักการะ นักธรรมเครื่องทำเครื่องไทยธรรม
เสร็จแล้ว
ที่โยมได้ เราทำในการ
เสร็จแล้วค่ะ เมนู
ไปตามที่
อาหารเรา
ไว้ก็จะ
เดี๋ยวไปเด็ดพริก
เรียบร้อย
มาเพิ่มสักหน่อย
สำหรับท่านที่จะได้มีส่วน ได้ บุญได้กุศล ฉะนั้นกำหนดการไป
ไงขาหมูต้มน้ำปลา
พอ ฟังเทศน์จบก็จะได้ร่วมฟังพระ